อ่านะครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นคลิปพิเศษนะครับ มานั่งคุยกับคนแทงวัวนอกนะครับซึ่งทุกครั้งที่คุยมาก็จะเป็นคนแทงคานครั้งนี้เป็นคนแทงวัวป่านอกนะน่าจะเป็นคนแรกที่มานั่งคุยด้วย ท่านนี้ก็คือ
บอยครับ
บอย TK นะครับโอเคครับสวัสดีครับบอยครับสวัสดีครับ ต้องขอบคุณมากนะที่ต้องที่มานั่งคุยกันแลกเปลี่ยนว่าคนแทง วัว นอกเป็นยังไง นะครับ คุยความเป็นมาได้หนึ่งเนาะว่ามาเกี่ยวข้องกับคนแทงเป็นยังไงคนแทงวัวนอกเนี่ย
ก็เริ่มแทงวัวในที่งานนะครับแทงมาเรื่อยๆ
แทง คานก่อนหรือว่าแทงนอกเลย
คานคานไม่เคยแทงครับ
ไม่เคยเลย
แทงนอก
ใครเป็นอาจารย์
ก็หลักจำเขามากครับ
ส่วนใหญ่เอาลักจำเหรอ
ครับ
ผมผมคิดว่ามีคนฝึกสอนมีอะไรคนบอก
มีครับมีครับ
มีใช่ไหมอ๋อก็มีคนสอนมาเราบ้างนะอ๋อแทงตอนอายุเท่าไหร่
มีครับ ก็เพิ่งมาแทงได้ปีสองปีนี่แหละครับที่ว่าเริ่มแทงมา
เป็นจริงเป็นจังกันเถอะ
ครับ แทงเป็นอาชีพเลยนะ
อ๋อ แทงเป็นอ๋อแทงเป็นอาชีพเลยใช่ไหม
ครับรับจ้างแทงครับแต่ก่อนเขา
รับจ้างเลย
โอ้
เป็นเซียนมุมน้ำเงิน
เมื่อก่อนเล่นหมดครับ
แต่ก่อนเป็นเซียนมุมน้ำเงินอยู่มุมน้ำเงินไปเป้าห้าตีรับเป้าเลยคนเนี่ยเป็นเซียน
เหรอ
อ่า
ว่าเป็นเป็น
หลังหมด
ทีดังหมดมาเลยมารับจ้างแทงวัว
<laughs>
เรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องจริงนะ
ไม่ใช่เรื่องโจ๊กใช่ไหมเรื่องจริงเลย
อ่าเรื่องจริง
โอ้
ตอน สมัย
แทงเป็นอาชีพเป็นถือเป็นอาชีพเลยเหรอ
เป็นอาชีพนะครับ
โอ้ท่านผู้ชมมือแทง
สมัย
พูดง่ายวัวแทงบ่านอกเนี่ยหายากไหมพูดถ้าตามวงการโบราณหานอกหายากไหม
คนแทงนอกอะไร
ตามถ้าถ้าตูนคนแทงนอกเนี่ยหายากไหม
คนแทงนอกหาไม่ยากมีทั่วไปแต่คนแทงเก่งไม่กี่คน
แทงเก่ง คนแทงเก่ง
อ่า ไปเช็คได้เลยที่ว่ามีมีชื่อเนี่ยเพชรบุรีก็มีบอยภาคเหนือก็มีพวกเด้งพวกแปะพวกเนี้ยที่ว่ามีไม่กี่คนนับคนได้
อืม ที่แทงนอกได้
ที่แทงแล้วมีชื่อนั่นแหละอ่าครับ
อืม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 
ก็หลักหลักจำเขามาก็คือเนี่ย การบูนเมืองเหนือกับผู้ช่วยเด้งโพฮักเนี่ย
โอ
สองคนเนี่ย้
การบูนเก่งนะการบูน
เก่งครับ
ได้ยินผมได้ยินชื่ออยู่การบูนเมืองเหนือเนี่ย
หลักจำเขามาก็มาแทงตอนหลังก็มารู้จักกับพวกผู้ช่วยเด้งนะนะเขาก็สอนมั่งบอกมั่งอะไรมั่งก็
อืม อืม
แทง
หลักการ
ทีหลังก็มามาแทงด้วยกันอยู่
หลักการแทงวัวนอกมีมีมีไหมพอจะพอจะบอกได้เปิดเผยได้ไหม
มีครับมี มีครับบอกได้ครับ
บอกได้เนาะไม่ไม่พวกนี้ไม่เป็นความลับนะพวกนี้เนาะอยู่ที่การฝึกฝนอย่างเดียวพวกนี้เนาะ
ครับ ใช่ครับ
อืมเป็นยังไงหลักหลักการเป็นไงการดัก
เวลาแทงนี่หนึ่งนะต้องดูหัว หัวหัวนอกเนี่ย
อืม ครับครับ
มันจะมีมุมอยู่มุมนึงที่ว่ามันจะขึ้นมันจะมันจะหลุยของมันเอง
อ่า อ่า
เวลาเราวิ่งไปแทงเนี่ย
ครับ
เราต้องวิ่งเพื่อ
อืม
เพื่อนี่หมายความว่าคือว่าถ้าวิ่งไปแทงเลยปุ๊บเนี่ย หัวอาจเสียหลักได้
อืม
เราต้องวิ่งชะลอ
เออ
ล้อมุมแทง
เออ
ถ้าว่ากระจายออกไปก็แทงไปก็ส่งมันดันให้มันขึ้นไป
เหมือนกับแทงเสยแทงเสยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมถ้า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 สมมติ
ถ้าว่าบางคนเนี่ยวิ่งไปถึงก็แทงเลยก็เสียหลัก
เออเออเอออย่างนั้นน่ะถือว่าแทงอย่างนี้เลยใช่ไหม
มันก็
ใช่
เสียเสียเสียหลักเลยแต่ถ้าเราแทงส่งนี้มันจะไม่เป็นไร
กับปัก เขามันเขาวิ่งไปปัก
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ
ปักเล็กตัวแล้วก็ส่งไป
้
ใช่ว่าใช่ว่าค้ำไปเลยต้องให้เล็ก
อืม คือเราเราเราต้องต้องรู้จังหวะวัวด้วยใช่ไหม
รู้จังหวะ
อืม
ต้องรู้จังหวะ
โอ้เนาะ อืมอืม
ถ้าวิ่งซุ่มสี่ซุ่มห้าไปก็แทงมันแทงมันเสียจังหวะไป
หมายความว่าวัววัวนอกที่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 เราไปแทงเนี่ย บางตัวเราเคยเห็นไหมบางตัวหรือว่าเราไม่เคยเห็นถึงไปแทงเนี่ย
เคยเห็นก็แทงสุดแท้เขาจะจางครับบางทีไปเขาก็
เราเราเคยเห็นไหมบางตัวบางตัวเราไม่เคยเห็นก็มี
เคยเห็นวัวนอกเนี่ยก็จะเป็นวัวแบบในทีมงานก็พื้นๆเดิมๆแบบบางทีมันก็เวียนมาผูกอะก็เป็นตัวเก่าตัวเก่าอะไรแบบเนี้ยเราก็เคยแทงอยู่บางทีบางทีเราก็รู้สไตล์การวิ่งของวัวเนี่ย
อื ม อืมนั่นแหละที่ว่ามันมันมันต้องรู้จังหวะใช่ไหมที่พูดที่ต้องถามว่าวัวที่เราไม่เคยแทงนี่เคยไหมที่มันไม่เคยแทงเอ้ย
เราก็แทงได้เลยเลยแทงง่าย ใช่ เคยครับบางบางทีไม่
ไปแทงผมหน่อยบอย มีมีใช่ไหมแล้วเป็นยังไง
เคยเคยเคย ส่วนมากมันก็จะชนะครับ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะชนะใช่ไหม โอ้เนาะ มันเป็นพูดถึงไงมันเป็นเป็นพรสวรรค์หรือเป็นเทคนิคพวกเนี้ย ถ้าถ้าเราถ้ามุมมองของเรา เป็นเทคนิค
เทคนิคด้วยพรสวรรค์ด้วย
อืม
พรสวรรค์ด้วย
เพราะว่าให้แทงสิบคนวิ่งเหมือนกันแทงเหมือนกันก็ไม่ได้เหมือนเหมือน
ใช่
อื
ที่เห็นเห็นนะเขาเขาบอยได้บอยจับเล็กวิ่งออกไปเนี่ย
ม
แทงขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยราคาเปลี่ยนเลย
อ
ถ้าแทงขึ้นนี่ถ้าถ้าแทงขึ้นนอกเป็นรองอยู่คาดจะกลับมาเสมอนะ
ืม อืมอืมอืม
แต่ว่าถ้าว่าเสมออะไรเสมอกันบอยแทงนอกไม่ขึ้นเนี่ย ราคาคานนี่ต่อยาวเลย
คนละเรื่องเลยใช่ไหม
อ่ายาวเลย
โอ
พอดู
้
ตอนนี้หมูต้องเงินดูดูคนเดียว ถ้าเพชรบุรีนะดูคนเดียวดูบอยบอยจับบอยวิ่งไม่วิ่งเออบอยวิ่งไปแล้วแทงขึ้นไม่ขึ้น
อืมเออดูดูบอยอย่างเดียวเลย โอ้ อืมอืมอืม
ราคาราคาอยู่อยู่ตรงนี้เลยเท่าที่เห็นนะ
อืมอืม ครับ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 อืมอืม
ครับ
แทงสองปีแทงเป็นอาชีพ แทงประมาณกี่กี่กี่ครั้งแล้วถือว่าสนามใหญ่ๆ
โอ้ ตอนหลังนี่แทงแทงทุกคืนนะวัวออกไปนี้ถือว่าวัวพวกผมไม่ได้เล่นก็คนอื่นก็มาจ้างแทง
ถือว่าไฟท์ใหญ่ๆประมาณกี่ครั้ง อื
จ้างแทง
ม
ใช้ในค้าประจำนะ
อ่าแทงวัวให้ลุงชัยนี่
เลอ ประจำเลยใช่ไหม
แพ้ตัวเดียว ไอไอแว่นไอแว่นเพชรคืนที่ น้องพุษา
โอ
ที่เหลื้อประมาณ หลายตัวนะเกือบยี่สิบตัวชนะหมดเลยนะ
ชนะหมดเลยอืมไฟท์หนักๆกันเลยใช่ไหม
เคยแพ้หมดเลย
อืมอืม
สำคัญไม่สำคัญมารับที่บ้านเลย
เออ
<laughs> มารับที่บ้าน
โอ้ จ้างแพงจ้างดีเนาะจ้างบอกบอกราคาได้ไหมค่ารอบหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่เคยเรียกครับสุดแท้แต่สุดแท้
แล้ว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 แต่ทาง
เขาได้มากได้น้อยเขาให้
แล้ว
ใช่
แล้วแต่คนจ้าง
ครับ
แล้วแต่คนจ้างจะจะให้เท่าไหร่
อันนี้เป็นที่น้ำใจเลย
เรา
มีน้ำใจเนาะ
ผมอาชีพรับจ้างอะนะ
อืมเราแล้วแต่จะให้เท่าไหร่เราเราไม่เรียกร้องอ่ะ
เคยเคยแถงนะสมมติว่า ขานของเขาอะเขามาจ้างผมแทงนอกผมก็แทงแต่ว่า
อืม
ครูที่เขาเจอกันอะ ผมก็แทงทั้งสองฝ่ายผมก็เคยนะ
เหรอ
ครับ
เฮ้ย เขามีทางเจ้าของวัวเขาคุยกันแล้ว
ก็ก็คือว่า
ก็
เรียบร้อยแล้ว
ไม่เกี่ยว
ก็ไม่มันไม่
ไม่ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่ไม่เกี่ยว
เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
คนแทงไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เลอ
ใครจ้างกับแทงมันหน้าที่
ใครจ้างเรา
โอ้คิดว่าเอ้ย
ของเขาอะ
ก็แทงมันเป็นอาชีพอะครับ
เออเลอเขา
แต่คนเขาจะคิดยังไงไม่รู้นะ
คือเข้าใจเขาเข้าใจ คนที่จ้างเราแทงเขาเข้าใจอยู่แล้วว่าบอยไปไอ้ต้องแทงใครจ้างเขาแทงไม่เกี่ยวอะไม่เกี่ยว
ใช่ผมก็บอกเขานะว่า ผมผมก็บอกเขา
คือแทงในมาตรฐานเดียวกันหมดเลย
ใช่มาตรฐานเดียวกันหมด
อืมไม่ใช่ว่า
เว้นแต่ว่าเป็นขานตำบานพวก
อ่า
บอจะมาแทงนอก
อืม
มาตรฐาน
ขานที่ยืนแทง
อ่า
อืม
ก็คือผมก็บอกเขานะว่าผมแทงทั้งสองข้างนะ ก็คือผมก็แทงเต็มที่
อืมให้เขาเข้าใจก่อนนะ
อ่าผมก็แทงเต็มที่
เดี๋ยวจะหาว่าทีหลังว่าเราได้ไง
ใช่
เออนั่นแหละปัญหามันอยู่ตรงเนี้ย
ใช่
อืม
เพราะว่า
แปลงทั้งทั้งหมดประมาณกี่ไฟทั้งหมดจำได้ไหมสองปีเนี้ย เยอะไหมเป็นร้อยไหม
เยอะ
ร้อยแดงทุกคืนนะไม่ใช่ว่าแดงทุกคืน
อืม โอ้เนาะ
เป็นร้อยนะ
อืมคืนนี้ไปไหมคืนเนี้ย
ไป
เรื่องนี้ไป
ไปไอไอ
คืนนี้เขาอยู่หลัง
ร้านร้านไอเวียงคอเนี่ยใช่ไหม
อ่า
อืม
ตามมือ
คนคนอย่างอย่างอย่างไปเนี้ยเราเรารู้ไหมใครใครจะมาจ้างเราเรารู้ล่วงหน้าหรือว่าไปเข้าที่ลานที่ลาน
ไม่ ไปเจอในร้าน
เจอในลานใช่ไหม
บางคนก็โทรมาก่อนเลย
อืม
บางคนก็
อืมบางคนถ้าเขานี่เขาก็โทรมาก่อน
โทรล็อกตัวเลยบางคนนะนะเพราะว่า
อื ม
เพื่อเราออกร้านอื่นไงหรือว่าร้านนี้มาแทงหวยเขาหน่อยไงครับ
อืม แทงให้หน่อย ส่วนใหญ่จะเป็นวัวนอกทั้งหมดเนาะ
บนนอก
วัวนอกทั้งหมดเลย
คานแทงไม่เป็น
ทานไม่เป็นเลยใช่ไหมไม่เป็นเลยใช่ไหมเหรอ ที่ว่าที่ว่าเป็นคานด้วยแต่ไม่รับแทงคาน
เออคานแทงไม่เป็น
ไม่เป็นเลยนอกอย่างเดียวเลย
นอกเดียว
โอ้ โหเนาะ ถือว่า
แทงขาเหนื่อยแทงนอกหยุดได้มั่ง
เมื่อ อยู่ได้มั่งใช่ไหมอืมอืมอืม ก็ถือว่าเป็นคนแทง อ่าบานอกอีกคนหนึ่งนะถือว่ามือหนึ่งของเพชรบุรีเนาะอืมเป็นคนเดียวแล้วมั้งที่แทงเก่งที่สุดละตรงนั้นก็
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่เห็นใครนะ
ยังมองไม่เห็นใครที่จะขึ้นมาใกล้ๆกันนะพูดง่ายๆเนาะ
ยังไม่เห็นใครนะ ที่ว่าพอวิ่งไปแล้วคือว่าราคาเปลี่ยนราคาหัวนี่
อืมก็ก็มีคนเดียวเนี่ยเนาะ นะ บอยTK นะครับก็ถือว่ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับคนวงการวัวลานหรือท่านที่อยู่นอกวงการวัวลาน จะได้รู้เข้าใจเนาะนี่คือประตักเลยเนาะท่านผู้ชมนี่คืออาวุธของคนแทงนะคนแทงวัววัวคานวัวนอกวัว วัวคานกับวัวนอกประตักเหมือนกันหมดเลยเนาะไม่ต่างกัน
ว่าคานจะยาวฟ้า
ยาวกว่ายาวกว่านิดนึง
หัวคานประมาณสองเมตร
สองเมตรนะวัวนอก
วัวนอกก็ผมต้องใช้แบบนี้ครับถ้าอันเล็กผมแทงหักหมด
อื ม ขึ้นหนึ่งนี่ใช้ใช้ใช้กี่อันประตัก
ผมก็มีของผมอยู่สองอันครับ
สองอันใช่ไหมอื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 ม
ถ้าหัวเล็กก็จะใช้อันสั้นหน่อย
อืม
เล็กก็จะสั้นหน่อย
อืมอืม
ถ้าหัวใหญ่ก็เล็กก็จะยาวหน่อยแล้วก็ตัวใหม่ก็จะยาวหน่อย
อืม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  สองปีนี้ใช้ประตักหมดไปกี่อันละ เยอะไหม
ก็พอได้ครับพอใช้ไปมันก็ชำรุดหักมั่งอะไรมั่งก็ต้องซื้อเตรียมไว้เปลี่ยน
อืม ส่วนใหญ่ที่ที่มันชำรุดก็เพราะปปลายหักใช่ไหมใหญ่ปลายหักเรียกว่าขันไอ้ไอ้ด้ามด้ามหักเลยเฮ้ย
ดำหัก แตกมั่งอะไรมั่งครับ มันใช้ทุกคืนนะครับ
อ๋อเออใช้ทุกคืนใช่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 
อืมโดนนำมั่งโดนอะไรมั่ง
เออมันก็แตกเนาะ อืมอืมอืม ครับก็ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางบอย TK นะครับ ที่มาแลกเปลี่ยนนะครับ ให้วงการโบราณหรือวงการอื่นที่ อ่า อย่างที่บอกเมื่อกี้อยาก รู้ข้อมูลเกี่ยวกับคนแทงหมานอกนะครับ ถือว่าเป็นมือหนึ่งของเพชรบุรีนะครับ ในในตรงนี้ครับ อ่า ขอบคุณมากครับอ่ะขอบคุณมากครับบอยครับขอบคุณครับผม
ครับ